สวัสดี วันนี้ก็จะมาเล่นเร็วไหม นี่ นี่แก้คำดี แทงไปหนึ่งที นี่เขาต้องรีบปิดมันนะฟอร์เรนนี่นะ มันจะเอาเพื่อนเอาไปตัว นี่ ทีนี้ไอเลเตอร์หลงหลงได้ครับหลง ที่จริงไอเทลอยู่จ่วยเลเตอร์นะพอหลงหลงไปละ นี่ จินตนาการสำคัญความรู้พอหลงว่าฟอร์เรนต้องลบทางซ้ายแน่นอน นี่ อย่างเป๊ะ ดูดูทางซ้ายนี่มีฟอร์เรนพอรู้หันนะมินิแมปกันแล้ว นี่ไงอันนี้เขาต้องรีบเบิร์ดมัน ขนาดรีบเบิร์ดแล้วนะเอาเพื่อนพะลงไปตวง เฮียเวอร์ <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็นมาลอดมีปาดเกิงลอด ตัวโหด ที่หน้าที่ไหนได้อืม อันนี้ก็ดวงกับประมาณพะลง เอาเข้ามาได้ในป้อมเอาแตก บอกเลยว่าอร่อยหอตามด้วยไอ้ใหญ่อีกหนึ่งตัว นี่ ชวน ตาโดย
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
อ๋ออ๋อ นี่แกโจ๊กเกมแกง่าย นี่ก็เป็นมอนเดอร์ ป่าสารพัดประโยชน์ เขาจนก็ได้ทำดาเมจก็ได้ มีซีซีแหมโอ้ เหมาะ บอกเลยนี่ตีตายแหลกเลย นี่ เจอได้หมดพลงบอกเลย เอาเป็นได้ได้ลูกอืมแต่ไกอีกเข้าไม่อีก นี่ อ่าลิเลีย ยีบลงมาต้องโฟกัสลิเลียค่ะ ลัมเบอร์ก็ได้เนี่ยเวลาทีนี้เอาหมด เอาเห็นได้ได้ลูกเส้นก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง